ปฏิบัติการที่ สาม นะคะ เรื่องการหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมน โดยใช้ขวดถ่วงจำเพาะ อาจารย์ผู้สอน อาจารย์พงษ์พันธ์แทนเกษม อาจารย์ปิยณัฐ จันโทสุด ครูช่างตียาพัฒน์ แสงตามแห จัดทำโดย นางสาวกัญญารัตน์ นิลมาศ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นิสิตสามารถหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์โดยใช้ขวดไพโนมิเตอร์ วัสดุ หนึ่ง วัสดุแอสฟัลต์ สอง น้ำกลั่น เครื่องมือและอุปกรณ์ หนึ่ง ขวดสำหรับหาค่าความถ่วงจำเพาะ สอง อ่างควบคุมอุณหภูมิ สาม เทอร์โมมิเตอร์ สี่ เครื่องชั่งความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัม ห้า บีกเกอร์ การเตรียมเครื่องมือ หนึ่ง เติมน้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ที่มีความจุ หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป โดยระดับน้ำในบีกเกอร์จะต้องสูงท่วมไพโนมิเตอร์ไม่น้อยกว่า สี่ เซนติเมตร สอง นำบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำวางลงในอ่างควบคุมอุณหภูมิ โดยให้มีระยะจมในน้ำไม่น้อยกว่า สิบ เซนติเมตร และส่วนปากของบีกเกอร์จะต้องอยู่เหนือน้ำ ซึ่งจากข้อกำหนดตรงนี้อาจทำให้บีกเกอร์พลิกคว่ำได้ ดังนั้นต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้บีกเกอร์พลิกคว่ำ โดยให้เผื่อถึงตอนที่กวนน้ำในอ่างควบคุมอุณหภูมิด้วย ควบคุมอุณหภูมิขอบอ่างให้เท่ากับอุณหภูมิที่ต้องการทดสอบ คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส วิธีการทดสอบ หนึ่ง ต้มตัวอย่างแอสฟัลต์พร้อมกับกวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ จนตัวอย่างมีความเหลวพอที่จะเทได้ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกินจุดอ่อนตัวมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส สอง เทตัวอย่างลงในไพโนมิเตอร์ประมาณ สามในสี่ ส่วนของความจุไพโนมิเตอร์ โดยระมัดระวังอย่าให้มีตัวอย่างเปื้อนไพโนมิเตอร์ส่วนที่อยู่เหนือระดับของผิวหน้าตัวอย่าง และไม่ให้มีฟองอากาศเกิดขึ้น ปล่อยให้ตัวอย่างเย็นตัวลง จนมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้องด้วยเวลาไม่น้อยกว่า สิบ สี่สิบ นาที ชั่งน้ำหนักไพโนมิเตอร์ที่บรรจุตัวอย่างพร้อมจุกด้วยเครื่องชั่งความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัม กำหนดให้น้ำหนักของไพโนมิเตอร์รวมกับตัวอย่างมีค่าเท่ากับ C สาม เติมน้ำกลั่นลงในไพโนมิเตอร์ ปิดปากด้วยจุกอย่างหลวมๆ จากนั้นนำไพโนมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์แล้วปิดจุกให้แน่น ตรวจสอบให้ไม่มีฟองอากาศในตัวอย่าง สี่ ปล่อยไพโนมิเตอร์ทิ้งไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที แล้วจึงนำขึ้นจากอ่าง แล้วใช้ผ้าเช็ดส่วนบนจุกให้แห้งทันที โดยเช็ดเพียงรอบเดียว จากนั้นเช็ดส่วนอื่นๆภายนอกไพโนมิเตอร์ให้แห้งอย่างรวดเร็ว แล้วนำไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัม กำหนดให้น้ำหนักของไพโนมิเตอร์รวมกับตัวอย่างและน้ำมีค่าเท่ากับ D นี่จะเป็นข้อมูลดิบที่ได้จากการทดลองนะคะ แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองปฏิบัติการที่ สาม การหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมนโดยใช้ขวดถ่วงจำเพาะ พบว่าจากการทดลองที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สามารถหาค่าความถ่วงจำเพาะของแอสฟัลต์โดยใช้ไพโนมิเตอร์ ค่าความถ่วงจำเพาะที่ได้ หนึ่งจุดหกสองหนึ่ง ซึ่งตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี เจ็ดสิบ ค่าความถ่วงจำเพาะของแอสฟัลต์จะอยู่ในช่วง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า แต่จากผลการทดลองเมื่อเทียบตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี เจ็ดสิบ ถือว่าค่าที่ได้จากการทดลองไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี เจ็ดสิบ และมีค่าห่างจากมาตรฐานอยู่สูงมาก วิจารณ์ผลการทดลองนะคะ จากการทดลองจะเห็นว่าค่าความถ่วงจำเพาะที่ได้ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง มีค่าไม่ใกล้เคียงกัน เนื่องจากขณะที่ทำการทดลอง วัสดุแอสฟัลต์เปื้อนขวดไพโนมิเตอร์ทำให้ค่าที่ได้ต่างกัน ข้อควรระวังขณะต้มและเทวัสดุแอสฟัลต์ควรมีอุปกรณ์กันความร้อนหรืออุปกรณ์ป้องกันวัสดุแอสฟัลต์โดนมือ และขั้นตอนในการทำความสะอาดขวดควรระมัดระวังเพราะขวดมีความบางและแตกง่าย เอกสารอ้างอิงและแหล่งที่มานะคะ ขอบคุณค่ะ